เดินหน่อยนะ
ทีมงานไปกินข้าวนะคะครึ่งชั่วโมงกลับมาเจอกันนะคะ ขอตรงเวลานิดนึงนะจ๊ะเคารพเวลานิดนึงเราทำงานด้วยความเร่งรีบนะจ๊ะ ขวัญขอกล้องไว้ตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่หนุ่ยจะขอถ่ายคลิปหน่อย
สวัสดีครับพวกเราคือ 4 โพดำ กลับมาแล้วครับผมเรากลับมาแล้วสีดำแต่ว่าหายไปนาน